สวัสดีครับวันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับกับเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะมาสอนครับในการผูก ID ในการดู ID ครับของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับเพราะเซิร์ฟเวอร์ Japan ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่ครับและในการผูก ID หรือการดู ID ครับมันจะอยู่ คนละบรรทัดครับกับเซิร์ฟเวอร์ Global แล้วนะครับซึ่งวันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการดู ID ครับและก็ผูก ID นะครับอย่างแรกครับกดตรงที่เป็นรูปกระดาษครับกดเข้าไปเลย ตรงนี้ครับแล้วก็จะมีหน้าต่างออกมาหลายบรรทัดมากๆครับซึ่งแนะนำให้นับนะครับนับจากล่างสุดครับนับจากบรรทัดล่างสุดนะครับขึ้นไป5ช่องครับ1 2 3 4 5ครับและบรรทัดนี้ครับคือบรรทัดที่5ครับกดเข้าไปเลยครับ หน้าต่างตรงนี้ครับคือการผูก ID ครับและก็ดู ID นะครับซึ่งบรรทัดแรกครับคือข้อตกลงครับให้ข้ามไปเลยบรรทัดแรกบรรทัดที่2ครับคือการผูก ID ครับกับ Twitter หรือ Facebook ครับกดเข้าไปกัน ซึ่งก็จะมีหน้าต่างเพิ่มเติมขึ้นมาอีก2บรรทัดครับบรรทัดที่1ครับคือการผูก ID ครับต้องการผูก ID ที่คุณเล่นอยู่ตอนนี้กับอะไรกับ Twitter หรือ Facebook ครับก็ให้กดเข้าไปผูกกับอะไรก็ได้ แล้วก็บรรทัดที่2ครับคือการเชื่อมต่อ ID กับ Facebook หรือ Twitter ครับอย่างเช่นคุณเคยมี ID ที่คุณผูกไว้แล้ว ID อื่นๆที่คุณเคยผูก ID ไว้แล้วก็ให้เข้าบรรทัดที่2ครับ เพื่อคุณจะได้เข้า ID นั้นหรือ ID ดั้งเดิมของคุณได้ซึ่งถ้าสมมุติคุณเคยผูกกับ Twitter แล้วคุณก็กดเข้าบรรทัดบนครับเพื่อทำการเข้า ID เดิมที่คุณเคยผูกกับ Twitter แล้วบรรทัดที่2ครับคือการผูกกับ Facebook นะครับก็จะมีประมาณนี้เลย และ กลับมาหน้าหลักใหม่ครับหน้าหลักที่มี3บรรทัดนะครับ บรรทัดที่3ครับคือการดู ID ครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น2บรรทัดเหมือนกันครับบรรทัดที่1คือดู ID บรรทัดที่2คือการพิมพ์ ID ครับ นี่ครับจะมีหน้าต่างขึ้นมาครับคุณก็แค่เอาเลข ID เลข password ครับของคุณที่คุณมีอยู่นั้นเข้ามาพิมพ์ครับแล้วก็กดตกลงไปเลยครับตรงนี้นะกดตกลงไปเลยครับแค่นั้นเลยคุณก็จะเข้า ID เดิมของคุณได้ ส่วนบรรทัดที่1ก็คือการกดดู ID ครับให้กดตรงกลางไปเลยก็จะมี ID ของคุณเพิ่มเติมขึ้นมาออกมาให้คุณดูนะครับแค่นี้เลยครับง่ายๆครับแค่นี้เลยครับง่ายๆเลยครับ งั้นก็เลยกดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ